วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดกันนะคะทุกคนจ๋า ขี้เกียจอยู่ห้องอ่ะ อยู่มาหลายวันละ ทานบาร์บีคิว ทำอะไรกันอยู่จ้าทุกคน อันนี้เป็นบาร์บีคิวไก่ ไม้ละ5 บาทเอง ได้ไม้เบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นบาร์บีคิวหมู หมูอร่อยกว่าไก่ หมดนี้20 บาท อากาศร้อนมากเลยอ่ะ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมาก ไปเที่ยวไหนกันเนาะวันนี้ วันหยุด ทุกคนไปเที่ยวไหนกันเลย อันนี้น้ำมะพร้าวนมสด อร่อยมากชื่นใจ มีสาคูด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่สิข้าวเกรียบปากหม้อ แต่ยังไม่ทาน เพราะว่าอิ่มอยู่ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน